สวัสดีค่ะ พี่เก่งนะคะ วันนี้พี่เก่งจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของการแปรสภาพจากห้างหุ้นส่วนจำกัดไปเป็นรูปแบบของบริษัทนะคะ เคสนี้ค่ะ ก็เป็นเคสของลูกค้าของพี่เก่งท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งได้จดทะเบียนจัดตั้งห้างหุ้นส่วนจำกัดไปเมื่อ 2 ปีที่แล้วทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของร้านกาแฟแล้วก็เบเกอรี่นะคะ ซึ่งก็เป็นร้านดังแล้วก็ขายดีมาก ตอนที่จดจัดตั้งหจก.ตอนแรกเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะ พี่เก่งก็ได้มีการแนะนำว่าให้จดเป็นรูปบริษัทไปเลยนะคะ แต่น้องเองก็อยากจะลองจดเป็นหจก.ก่อน ทีนี้ค่ะ เหตุการณ์ผ่านมาล่วงเลยมา 2 ปีนะคะ ก็ธุรกิจน้องก็เติบโตขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้มีการคิดที่จะมีการขยับขยายธุรกิจ แล้วก็อยากจะแปรสภาพจากหจก.ไปเป็นรูปบริษัทนะคะ ทีนี้ขั้นตอนของน้องเนี่ยค่ะ ก็จะมีความซับซ้อนนิดนึงนะคะ เนื่องจากเรื่องของตอนแรกเนี่ยค่ะ น้องก็ปรึกษาพี่เก่งว่าจะจดเลิกหจก.แล้วเปิดบริษัทใหม่ดีกว่าหรือเปล่านะคะ พี่เก่งก็แนะนำว่าเคสแบบนี้ควรจะทำการแปรสภาพดีกว่านะคะ เนื่องจากน้องเองเนี่ยค่ะ ธุรกิจของน้องมีการลงทุนเรื่องทรัพย์สิน มีสิ่งปลูกสร้างมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือค่อนข้างจะเยอะนะคะ ถ้าจดเลิกแล้วก็ไปจดบริษัทใหม่เนี่ยค่ะ มันก็ต้องมีการเรื่องของการโอนทรัพย์สิน แล้วก็ภาษีระหว่างกันอีกนะคะ เคสนี้พี่เก่งก็เลยแนะนำให้จดเป็นเรื่องของการแปรสภาพดีกว่าค่ะ ทีนี้พี่เก่งอยากจะแชร์กับพวกเราอย่างนี้ค่ะ เคสเรื่องแปรสภาพนะคะ ก็สามารถที่จะทำได้ค่ะในเรื่องของหลักการแล้วก็ในทางปฏิบัตินะคะ โดยที่ขั้นตอนก็จะมีดังต่อไปนี้นะคะ เดี๋ยวพี่เก่งเล่าให้ฟังเป็น step step ไปนะคะ ขั้นแรกค่ะในเรื่องของการที่จะแปรสภาพนะคะ เราจะต้องหาหุ้นส่วนให้ครบ 3 คนก่อนนะคะ ถ้าห้างหุ้นส่วนเดิมนะคะมีผู้ถือหุ้น 2 คน แล้วก็การที่จะแปรสภาพต้องหาผู้ถือหุ้นอีกคนนึงเข้ามาให้ครบ 3 ก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้จะต้องมีการไปจดทะเบียนที่กระทรวงพาณิชย์ก่อนนะคะ ที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเพื่อให้ผู้ถือหุ้นครบ 3 คนก่อน หลังจากนั้นค่ะก็ทำหนังสือนะคะ บันทึกข้อตกลงเพื่อจะมีการแปรสภาพจากห้างหุ้นส่วนจำกัดไปเป็นรูปบริษัทนะคะ ขั้นตอนตรงนี้ค่ะก็ยื่นที่กรมพัฒน์นะคะ ว่าผู้ถือหุ้นมีความประสงค์ที่จะแปรสภาพ พอเสร็จขั้นตอนตรงนี้นะคะ เราจะต้องไปประกาศหนังสือพิมพ์ด้วยนะคะ เป็นหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นว่าหจก.ตัวนี้ค่ะจะมีการแปรสภาพไปเป็นรูปของบริษัท พอประกาศหนังสือพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ เราจะต้องมีการทำหนังสือค่ะบอกกล่าวไปยังเจ้าหนี้ของเราทุกเจ้านะคะ ทั้งที่เป็นเจ้าหนี้การค้านะคะ หรือว่าคู่ค้าของเรานะคะ เพื่อจะแจ้งทุกคนว่าเราจะมีการแปรสภาพเปลี่ยนจากหจก.ไปเป็นรูปบริษัทนะคะ หลังจากนั้นค่ะต้องใช้เวลา 30 วันในการรอระยะเวลาว่าไม่มีเจ้าหนี้หรือว่าไม่มีคู่ค้าของเรารายไหนคัดค้านนะคะ หลังจากที่ 30 วันผ่านไปแล้วไม่มีใครคัดค้านนะคะ เราก็ทำเอกสารที่จะไปยื่นที่กระทรวงพาณิชย์นะคะ เรื่องของการเปลี่ยนแปลสภาพได้เลยนะคะ ทีนี้ค่ะใน process อาจจะต้องมีเรื่องของขั้นตอนระยะเวลานิดนึงนะในการเตรียมเอกสารต่างๆนะคะ ขั้นตอนการที่แปรสภาพจากหจก.ไปรูปบริษัทนะคะ ตรงนี้ค่ะขั้นตอนจะเหมือนการจดจัดตั้งบริษัทใหม่เลยนะคะ ก็คือ 1 ต้องมีเรื่องของบัตรประชาชนกรรมการนะคะ เรื่องของผู้ถือหุ้น 3 คน สถานที่ตั้งนะคะแล้วก็เรื่องของตัวทุนจดทะเบียนว่าเป็นทุนเท่าไหร่นะคะถ้าเกิดตอนที่เป็นห้างทุนอาจจะน้อยอยู่แล้วก็มาเป็นรูปบริษัทอาจจะเพิ่มทุนด้วยก็ได้นะคะแล้วก็มีการจัดสัดส่วนของผู้ถือหุ้นกันใหม่หรือว่าจะเป็นสัดส่วนเดิมก็ได้นะคะตอนที่สมัยเป็นหจก.แล้วก็เรื่องของ การชำระหุ้นนะคะจะชำระหุ้นขั้นต่ำ 25% หรือเปล่านะคะหรือว่าจะชำระเต็มนะอันนี้ก็สามารถจะระบุได้ค่ะก็จะเหมือนรูปบริษัททั่วไปนะคะแล้วก็เรื่องของตัวกรรมการนะคะว่าพอเราเป็นรูปบริษัทแล้วนะคะก็จะกลายเป็นกรรมการผู้มีอำนาจค่ะจะเป็นใครนะคะนี่เราก็ต้องมีการระบุให้ชัดเจนด้วยค่ะแล้วก็สถานที่ตั้งก็ต้องมีการวาดแผนที่ให้เรียบร้อยนะคะรวมถึงอีเมลเบอร์โทรศัพท์ของกรรมการที่เป็นผู้ลงนามแล้วก็ผู้ถือหุ้นทุกคนนะคะซึ่งแบบฟอร์มต่างๆนะคะข้อมูลต่างๆที่จะต้องเตรียมนะคะจะเหมือนกับการจดบริษัทใหม่เลยนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะมีค่าธรรมเนียมด้วยค่ะตอนที่การแปรสภาพค่ะค่าธรรมเนียมก็จะเหมือนกับการจดจัดตั้งบริษัทใหม่นะคะก็คือขั้นต่ำที่ 5,000 บาทนะคะทีนี้มาดูเรื่องระยะเวลานะคะถ้าดู process ทั้งหมดนะคะก็ประมาณสัก60วันนะคะใน process ตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะทีนี้พอเราจดแปรสภาพจากหจก.เป็นบริษัทแล้วนะคะถ้าธุรกิจไหนนะคะมีเรื่องของการจดเข้าภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีการจดเข้าประกันสังคมแล้วด้วยนะคะก็ต้องทำการไปแก้ไขเรื่องของจดเปลี่ยนแปลงการแปรสภาพนะคะที่สรรพากรด้วยเช่นเดียวกันนะคะโดยที่ทั้งสรรพากรและประกันสังคมนะคะจะต้องจดเปลี่ยนแปลงให้เสร็จนะคะแก้ไขให้เสร็จภายใน15วันนับจากที่เราแปรสภาพที่กระทรวงพาณิชย์เสร็จแล้วนะคะทีนี้มาดูเลยเรื่องของตัวเอกสารต่างๆที่ต้องมีการเตรียมความพร้อมด้านงานหลังบ้านนะคะจะเห็นว่าตอนที่เรารอระยะเวลาในการแปรสภาพนะคะเราต้องมีการมาจัดเรื่องของความพร้อมเรื่องงานหลังบ้านด้วยค่ะเช่นนะคะถ้าเป็นธุรกิจของน้องรายนี้นะคะเขาทำเป็นเกี่ยวกับเรื่องของร้านกาแฟร้านเบเกอรี่นะคะแล้วเขาใช้เครื่อง POS ในการบันทึกใบเสร็จรับเงินแล้วก็บันทึกเรื่องของใบกำกับภาษีอย่างย่อนะคะอันนี้ก็ต้องมีการแก้ไขเรื่องของชื่อนะคะจากหจก.เป็นรูปบริษัทนะคะแล้วก็มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเครื่อง EDC ที่รับรูดการ์ดนะคะต้องไปแก้ไขเรื่องบัญชีธนาคารที่ธนาคารต่างๆให้เราเปิดไว้ด้วยนะคะรวมถึงการแจ้งเปลี่ยนจากหจก.เป็นบริษัทให้กับซัพพลายเออร์เราทุกเจ้านะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องของการใช้ภาษีซื้อไม่ได้ค่ะแล้วก็เรื่องของการเปลี่ยนบิลพวกค่าน้ำค่าไฟนะคะค่าเช่านะคะอินเทอร์เน็ตต่างๆคือค่าใช้จ่ายที่เป็นด้านฝั่งจ่ายทั้งหมดที่เราใช้ประจำอยู่ค่ะจะต้องแจ้งซัพพลายเออร์นะคะแล้วก็แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดว่าเราจะมีการเปลี่ยนจากหจก.ไปเป็นรูปบริษัทนะคะทีนี้เรื่องของภาษีซื้อนะคะเดี๋ยวพี่เก่งขอย้ำเรื่องภาษีซื้อนิดนึงการแปรสภาพจากหจก.เป็นรูปบริษัทค่ะภาษีซื้อนะคะต้องระวังนะคะเนื่องจากว่าตั้งแต่วันที่เราไปจดเปลี่ยนแปลสภาพที่กระทรวงพาณิชย์นะคะจนถึงวันที่เรามายื่นจดที่สรรพากรค่ะช่วงนี้ยังใช้ชื่อหจก.ชื่อเดิมได้อยู่นะคะในการออกใบกำกับภาษีซื้อแต่หลังจากที่เรายื่นภพ 09 ที่สรรพากรเรื่องของการแปรสภาพแล้วนะคะ เราจะต้องใช้เป็นชื่อบริษัทใหม่ไปเลยนะคะ อันนี้ต้องระวังไม่งั้นเดี๋ยวภาษีซื้อจะใช้ไม่ได้ค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องของบัญชีนะคะ บัญชีเนี่ยค่ะทุกอย่างยังเดินเหมือนเดิมค่ะ เนื่องจากว่าเป็นแค่การแปรสภาพนะคะ ในเรื่องของการทำบัญชีเรื่องของการบันทึกข้อมูลทุกอย่างก็ยังใช้เหมือนเดิมนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของรูปการลงบัญชีต่างๆอีกนิดนึงนะคะพี่เก่งลืมไปก็คือเรื่องของตอนที่แปรสภาพนะคะเลขนิติบุคคล 13 หลักนะคะ คือเลขตัวหน้าหนังสือรับรองที่เป็นเลข 13 หลักของเราก็จะถูกเปลี่ยนไปด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเลขนิติบุคคลตัวใหม่นะคะ ที่เราจะต้องแก้ไขให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบด้วยว่าเรามีการเปลี่ยนแปรสภาพแล้วก็เลขประจำตัวผู้เสียภาษีก็เปลี่ยนด้วยนะคะค่ะ ทีนี้ค่ะพี่เก่งก็เคสนี้ค่ะ ลูกค้าเองก็รายนี้ยังอยู่ใน process ของการแปรสภาพอยู่นะคะ พี่เก่งได้เล่าในเรื่องของขั้นตอนต่างๆที่ต้องทำแล้วก็การเตรียมความพร้อมต่างๆด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่ทำจริงๆค่ะมันจะค่อนข้างจะวุ่นวายแล้วก็เรื่องงานเอกสารต่างๆ ก็จะมีความปวดหัวนิดนึงนะคะ เราวางแผนได้เราก็เตรียมความพร้อมตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ก็จะทำให้งานเอกสารแล้วก็ระบบงานต่างๆ ก็จะเดินได้อย่างราบรื่นนะคะค่ะ พี่เก่งก็ขอสรุปคลิปนี้ไว้ประมาณนี้นะคะ อยากจะแชร์ให้กับพวกเราทุกคนในเรื่องของขั้นตอนการทำเรื่องของการแปรสภาพ แล้วก็เรื่องของการทำบัญชี แล้วก็เรื่องของภาษีต่างๆ ที่ต้องระวังนะคะ ในเคสนี้ค่ะก็ต้องระวังเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นหลักนะคะ เพราะว่าการที่เราแปรสภาพแล้วเราแก้ไขกันไม่ทันเนี่ยค่ะจะทำให้เราใช้ภาษีซื้อไม่ได้นะคะ อันนี้พี่เก่งก็ฝากไว้ด้วยค่ะค่ะ ในเรื่องของตัวแปรสภาพนะคะในส่วนตรงนี้พี่เก่งก็ให้บริการในเรื่องนี้ด้วยนะคะ ถ้าน้องๆท่านใดสงสัยหรือว่าอยากจะมีการแปรสภาพก็สามารถติดต่อทีมงานพี่เก่งได้นะคะค่ะ พี่เก่งก็ขอสรุปคลิปนี้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ